สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันจันทร์ที่ 13 กรกฎาคม 2558 ค่ะ
ครับผมมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันในวันนี้เลยนะครับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับได้ให้การต้อนรับรองผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียมเสนาธิการทหารเรือกัมพูชาและรองผู้บัญชาการพลน้อยที่ 31 เสนาธิการทหารเรือกัมพูชาครับ เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2558 เวลา 10 นาฬิกาที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดพลเรือโทธนาคารไข้ครวนผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดให้การต้อนรับพลเรือโทเมยดีนา รองผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียมเสนาธิการทหารเรือกัมพูชาและพลเรือโทซานซามอนรองผู้บัญชาการพลน้อยที่ 31 และเสนาธิการทหารเรือกัมพูชาพร้อมด้วยคณะในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์และหารือข้อราชการกับผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดทั้งนี้ที่ผ่านมาในส่วนของประเทศไทยที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะทางด้านจังหวัดจันทบุรีและตราดความร่วมมือระหว่างสองประเทศก็ดำเนินไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทหารหรือการติดต่อค้าขายระหว่างกันและกันการเดินทางมาของพลเรือโทเมยดีนา รองผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียมและเสนาธิการทหารเรือกัมพูชาในครั้งนี้ก็ยิ่งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศเพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในช่วงปลายปีนี้เพราะประเทศไทยในปัจจุบันมีแรงงานชาวกัมพูชาเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่จังหวัดจันทบุรี